สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการใหม่ของเรานะครับ รายการนี้ชื่อว่า Better Being by BIM ขออธิบายก่อน
ถ้าแปลเป็นไทยเลยฮะ
ก็แปลว่าชีวิตของเราเป็นไงครับ
ชีวิตของเราที่ดีกว่า
ใช่
อ่า
ด้วยคุณค่าของ BIM
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเราต้องอธิบายนะครับ
ครับ
Better แปลว่าชีวิตเราในยามนี้เนี่ยจะดีหรือไม่ดียังไงก็ตามต้องให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
อือฮึ
อ่าวันนี้ต้องดีกว่าวันวาน
ถูกต้องครับ
วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้
แน่นอน
นะคะ being ก็คือเป็นอยู่คือ
อืม
ก็คือชีวิตที่เป็นอยู่ความเป็นอยู่ต่างๆทั้งหลายของเรานะมันต้องดีกว่านะ
ครับ ใครก็อยากให้เป็นอย่างนั้น
ใช่ by BIM คำว่า BIM นี่นะครับมาจากคำว่า balance
อือฮึ
immunity
ครับ
นะ
การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ที่มีความสมดุลนะครับในร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันซึ่งตัวภูมิคุ้มกันที่สำคัญก็คือเม็ดเลือดขาว
ครับ
นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยมันอาจจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินไปมันก็กินตัวเอง
อ่าแน่นอน
น้อยเกินไป
ก็ไม่ดี
โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาได้ง่าย
อืม
ขยันเกินไป
ก็
เป็นเหมือนทหารที่ยิงไม่หยุด
ไฮเปอร์
อ่าส่วนน้อยเกินถ้าขี้เกียจ
<laughs> อ่า
ก็แปลว่าไม่ทำงาน
ครับ
ศัตรูเข้ามาไม่ดูไม่แลนะฮะเพราะฉะนั้นเราตั้งชื่อรายการนี้ว่า
อืม
Better Being by BIM ก็แปลว่าจงมีชีวิตที่ดีกว่า
ครับ
ด้วยการดูแลรักษาภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา
อื
ให้อยู่ในสภาพที่สมดุล
ม ใช่แล้วครับ
นะฮะปัจจุบันวิทยาการก้าวหน้าตัวช่วยที่เขาใช้กันก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ๋อ
อ่านะฮะ supplementary diet
ที่เขาเรียกว่าการจะเอาอาหารเนี่ยมาเป็นยา
ใช่
หรือว่าเป็นอาหารเสริมนี่แหละ
อ่าคืออย่าอย่ากินยาเป็นอาหาร
แต่ให้กิน
แต่กินอาหารให้เป็นยา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ไทยกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะฮะซึ่งเรียกว่า Operation BIM
อืม
ปฏิบัติปฏิบัติการเพื่อความสมดุลของภูมิคุ้มกัน
อืม
นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ไปนำเอาพวกผลไม้ไทยผักไทยเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ ครับ
ฝรั่งบ้างงาดำบ้างมังคุดบ้างอ่ะ
อ่า
แล้วก็เอามาผสมผสานกันสกัดเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมา
อ่าฮะ
แล้วก็สกัดเอาสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยออกไป
ออกไป
นะคะแล้วก็เอามาผสมผสานกันเพื่อให้มันเสริมพลังซึ่งกันและกันที่ฝรั่งเขาเรียกว่า fortify
อ่า
นะพอเสริมพลังปั๊บก็ได้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ครับ
ที่เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้ว
อืม
จะไปดูแลภูมิคุ้มกันของเรา ให้พอเหมาะพอดี
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยยังไม่มียาชนิดใดนะครับไม่มียาชนิดใดที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้
เพราะฉะนั้นคณะนี้เนี่ยเขาก็ทำมา
แยกแยะมันออกซะ
อ่าแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคณะที่เรียกว่า BIM เนี่ยนะฮะเขาก็ได้อาหารเสริมมา
ครับ อืม
ที่จะช่วยทางด้านภูมิคุ้มกัน นะฮะให้เกิดมีความสมดุล
ครับ
แล้ววันนี้ เราอยากจะพูดว่าไอ้ตัวเนี้ย
นะฮะ
อาหารเสริมอันเนี้ย
อ่าฮะ
นะคะ มันมีสิ่งที่จะช่วยโรคภัยไข้เจ็บอยู่โรคหนึ่ง
เอาวันนี้จะเป็นโรคที่หลายคนหาทางออกไม่ได้มานาน
โอ้โหพี่มีเพื่อนมีรุ่นน้องที่เป็นนะคะบางคนเข้าห้องแอร์ปั๊บปึ๊ดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด
มันคือภูมิแพ้
อ่าบางคนนี่นะ
โรคภูมิแพ้
ชาวบ้านทำความสะอาดนะตบที่นอนทีเดียวก็นั่นแหะไปเลยปูอะไรอย่างเงี้ย
อืม หรือบางคนอากาศเปลี่ยนก็น้ำมูกน้ำหูน้ำตามาพร้อมกันหมดเลย
อ่า ถูกต้อง
บางคนต้องเข้าไปอยู่ในห้องปรับอากาศต้องไปทำงานกับเพื่อนก็อยู่ไม่ได้อ่ะ
ทรมานทรมานพี่เคยมีรุ่นพี่นะคะ
เออ ครับ
ได้ทุนไปเรียนเมืองนอกต้องกลับอ่ะ
อืม
กลับอยู่ไม่ได้
ไปอยู่ถึงเมืองนอก
อยู่ไม่ได้
บินไปแล้วอยู่ไม่ได้โอ้น่าเสียดายมากนะเออแต่ว่าโรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุมันสามารถที่จะหาทางออกได้บางคนก็ใช้วิธีเลี่ยงเอา
อยู่ไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้อ่า อ่าฮะ
บางคนก็ไม่ไปหาสารที่มันจะเป็นตัวกระตุ้น
ไม่อยู่ใกล้ดอกไม้
เออรู้ว่าแพ้อะไรก็ไม่อยู่ใกล้มันซะอืมนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้จากคนที่มีประสบการณ์โดยตรงรวมทั้งวิธีการหาทางออกซึ่งผลิตภัณฑ์ของ
อ่า อ่า
BIM นี่แหละจะช่วยได้
ครับ
อ่ะไปฟังกันครับ
ตั้งแต่ตอนแปดขวบน่าจะจมูกจะไหลตลอด แล้วก็คันจมูก
นะครับแพ้น้ำหอม
ใช่ครับ คันจมูกตลอด
แพ้ฝุ่นอีก
ครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับ แล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่น จะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก มันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้
เออเหมือนเหมือนหายใจได้ไม่เต็มปอดใช่ไหมฮะ
นั่ง นั่ง ใช่ เพราะว่าพอหายใจแบบ ให้ลึกที่สุดนะครับ ประมาณเพียงแค่
อืม
ห้า วินาทีครับ มันก็จะหมดตอนที่ผมทดลองทานผลิตภัณฑ์นะครับผมหยุดทานผลิตภัณฑ์อ่าภูมิแพ้ของผมเองทุกอย่าง
ครับอะไร ครับ
นะฮะห้าวันปุ๊บเนี่ยอาการเริ่มขึ้นเลยอัตโนมัตินอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่าง คือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรก สี่ เม็ดอ่ามันไม่ใช่ยาทำทำไมมันหายเร็วขนาดนั้น ก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับ
ครับอืม
วันแรกที่ผมเข้ามามาที่เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยอาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย ผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะตอนเนี้ยผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้
นี้นี่ก็คือยัง BIM ต่อเนื่องละ
ครับ
ไปต่างประเทศทุกเดือนนะครับก็มีทั้งแถบยุโรปเอเชีย
ครับ
ด้วยความที่ผมจะต้องเจออากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแบบต่างกันมากเนี่ยทำให้ภูมิแพ้ซึ่งผมก็เป็นมานานแล้วเนี่ยมันจะกำเริบจามมีน้ำมูกใสๆแล้วก็ถ้าหนักกว่านั้นก็คือจะเจ็บคอจะตามมาด้วยอาการทอนซิลอักเสบอะครับ
ครับ อืม ครับ เจ็บ ครับ
เป็นมาตั้งแต่เริ่มทำงานนี้
กี่ปีแล้วขออนุญาตถามกี่ปีแล้วครับ
สิบสามปีแล้วครับ
สิบสามปีแล้วโอ้โห
ก็เลยใช้วิธีกินยาแก้แพ้
ครับ
ตอนนั้นนะกินทุกวันวันละหนึ่งเม็ดเลย
ทานกี่ปีครับ
ก็ประมาณนั้นนะฮะสิบกว่าปี
เออคุณหมอว่าไงฮะ
คุณหมอที่เวชศาสตร์การบินก็บอกว่าผมมีทอนซิลที่ค่อนข้างไวผิดปกติ
อืม
คือพอมีอากาศที่ผิดปกติหรือไปอยู่ในที่ที่มีควันบุหรี่เยอะๆ
อืม
จะทำให้การอักเสบมันมาได้ง่าย
ครับ
ทีนี้ผมก็
อืม
เข้าไปดูในเว็บไซต์
อ้าว
ก่อนที่จะทานอะไรผมจะต้องศึกษาก่อนว่า
อืม
มันดีจริงหรือเปล่า ปลอดภัยจริงหรือเปล่า
อืม
ก็พบว่า
ที่เข้าไปดู
เออมันมีผลงานวิจัยรองรับ มันก็ไม่
ไม่เสียหายอะไร
ไม่เสียหายเลยที่จะลอง
อ่ากินครั้งแรกกี่แคปซูลครับ
สองแคปซูลครับ
สองแคปซูล
เท่าที่สังเกตได้ก็คือ พอเริ่มรู้สึกคันๆจมูกจะเป็นหวัดอะไรเงี้ย
เออทานเลย
มันก็จะไม่ค่อยเป็นหนักเหมือนช่วงแรกๆ
เออ
แล้วก็พอกินไปได้สักเดือนกว่าๆ
อืม
ก็เริ่มรู้สึกว่าสุขภาพโดยรวมรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นนะครับ
แข็งแรงขึ้น
ตอนเช้านี่ก็จะมีอาการแบบไอ
ฮะ
จามแล้วก็มีน้ำมูก
ฮะ ฮะ
ทุกๆเช้าจะเป็นอย่างนี้ พอตอนกลางคืนต้องใช้ผ้าคลุมศีรษะอะค่ะอาจารย์ เพราะว่ามันหายใจไม่ออกเลยอะค่ะ
อืม
อึดอัด
แล้วพอคลุมแล้วหายเหรอ
มันก็ยังดีกว่า
ยังดีกว่าไม่คลุมอืม
ค่ะแต่วันไหนที่ไม่ได้คลุมนี่นอนไม่หลับเลยค่ะ มันคัดจมูกมาก เราเป็นมากอะค่ะ อยากหายไวอะค่ะ
ฮะ
ก็เลยทานสองแคปซูลก่อนนอนหนูได้ทานเข้าไปแล้วนี่ตอนเช้ามาจมูก
อืมฮะ
อาการคัดจมูกหนูหายไปเลยแล้วตั้งแต่วันนั้นหนูไม่จามตอนเช้าเลย
อืม
จมูกเราจะโล่ง
ครับ
ก็ตอนเมื่อก่อนนี้ถ้าออกไปที่ไหนใช่ไหมคะ
ฮะ
เจอฝุ่นเจอละอองอะไรหนูก็จะจาม มันจามติดติดกันแล้วทำให้เราเจ็บคอ แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็น ตอนกลางคืนไม่ต้องใช้ผ้าคลุมศีรษะแล้วค่ะ
อืม
จากวันที่ทานจนถึงวันนั้นนะที่รู้สึกว่าพัดลมเป่าไม่จามเจอฝุ่นไม่คันเนี่ยกี่กี่วันกี่สัปดาห์ครับประมาณ
เอ่อทานไปหนึ่งกระปุกแรก
อืม
การจามนี่หายเลยนะคะ
ครับ
น้ำมูกมันก็มีมีมาเป็นบางบางครั้ง
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีค่ะ
ตอนนี้มั่นใจมากขึ้น
มั่นใจมากขึ้นค่ะ
มีความสุขมากขึ้น
มีความสุขมากขึ้นค่ะ มีคนทักค่ะ
เขาเขาว่ายังไงฮะ
เขาบอกว่าหน้าเราใสขึ้น ดูแบบ
อ่า
เมื่อก่อนนี้มันเหมือนแบบ
หมองหมองคล้ำคล้ำเดี๋ยวนี้สวยขึ้น
หมองหมองค้ำๆใจค่ะ สวยขึ้นค่ะ
เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงฮะ
เป็นมาประมาณห้าปีแล้วค่ะ คือจะแพ้ทุกอย่างแพ้กลิ่นแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
อืม
จนต้องบอกเพื่อนๆว่าฉันเป็นภูมิแพ้นะฉันไม่ได้เป็นหวัดไม่ต้องกลัวว่ามันไอภูมิแพ้ตัวเนี้ยมันไม่มีเชื้อโรคเพราะกลัวเขาจะรังเกียจ
อ๋อมันจะติด อืม
แม้กระทั่งตอนทำกับข้าว ทำกับข้าวไปก็จามไป
โอ้โห เจอกลิ่นหอมก็ไม่ได้
ใช่ค่ะน้ำหอมนี่ใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกกลิ่นไม่ว่ากลิ่นอะไรเข้ามาเตะจมูกค่ะ
ตอนนั้นคือแทบจะต้องปิดไม่ให้มีกลิ่นเลย
ใช่ค่ะ
แต่แล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกว่า BIM มันช่วยได้
เพื่อนพนักงานที่ทำงานนะคะบอกว่า BIM ตัวเนี้ยดีมากก็เลยอ่ะลองทานดูทาน BIM สีเขียวดิค่ะ วันแรกนะคะก็ลองทานตั้งแต่เย็นนั้นเลยก่อนนอน
อ่า
เช้ามาก็ทานอีกสองเม็ดวันแรกคือจะเบามากเลย
เบาคือจมูก
คือใช่ค่ะเบาคือจะไม่ค่อยจามจะไม่มูกพอวันที่สองที่สามนี่ดีขึ้นเห็นผลเลยค่ะ
ไม่มีน้ำมูก อืม
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะฮะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T regulator อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับโดยเพิ่มถึงสองเท่า ในเวลาเพียง สิบห้า วัน หากใช้วันละ สี่ แคปซูล เมื่อ ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น T regulator เพิ่มขึ้น ทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ และนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่มีอาการ ภูมิแพ้อากาศ อาการเหล่านี้หายไปและมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเกือบเป็นปกติอย่างรวดเร็วครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
นี่เขาเรียกอะไรรู้ไหม
ครับ
ประจักษ์พยานตัวเป็นๆ
ไม่ไม่มีแผงคอนะฮะ
<laughs> ไม่มี
หน้าไม่ยาว <laughs> ไม่เป็นม้า
ไม่มี เป็นประจักษ์พยานตัวเป็นๆหมายความว่าเป็นผู้ซึ่งมีประสบการณ์
ครับ อืม
นะฮะที่เขามีปัญหากับโรคภัยไข้เจ็บดังกล่าวนี้นะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาได้พบกับผลิตภัณฑ์ของบิม
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์พิเชษก็อธิบายให้เราละ
ครับ
ว่ามันทำงานยังไงอะไรต่างๆนานาซึ่งยืนยันอีกทีหนึ่งนะ
อ่าฮะ ครับ
ไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยา
นะครับ ขอยืนยันว่าเรากำลังพูดถึงอาหารเสริม
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงยาถ้าเรียกเป็นภาษาราชการเรียกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
คือถ้ากินยาเนี่ยมันจะให้ผลในการบรรเทาอาการทันทีแต่ว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเหล่านี้เนี่ยต้องใช้เวลา
อ่า
ต้องมีวินัยในการที่จะอดทน
คือมันไม่ใช่ยารักษาโรค
แล้วต้องค่อยเป็นค่อยไป
มันเป็นไปปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา
ครับ อืม
นะฮะแล้วถ้าเกิดท่านฟังอาจารย์พิเชษฐ์แล้วเกิดความอยากรู้อยากเห็นเพิ่มเติมให้เกิดความมั่นใจ
ครับ
ได้ฟังผู้ซึ่งเป็นประจักษ์พยานตัวเป็นๆแล้วเนี่ยนะฮะแล้วอยากรู้เพิ่มเติมท่านโทรเข้ามาได้ครับที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ ท่านจะมาสอบถามอะไรทางเราจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้
อืมนะครับหรือถ้าเกิดสงสัยอีกอยากจะลองเข้าไปค้นหาด้วยตัวเองนะครับก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์เลยครับ
นะคะ
ดับเบิลยู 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 นะครับ bim100 ดอท คอม นั่นเอง
สิ่งหนึ่งที่เราต้องจำไว้เสมอคือการดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้อยู่ในสภาพที่สมดุล เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีภูมิคุ้มกันในสภาพสมดุลโรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียนเราได้ยากมากและถ้าเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นสภาพขึ้นมาจนกระทั่งในที่สุดเราจะกลายเป็นคนที่มีชีวิตคุณภาพตามที่เราปรารถนาได้
อืมแล้วอย่าลืมนะครับติดตามเราทั้งสองคนได้นะครับกับรายการ Better Being by BIM นะครับชีวิตที่ดีกว่าด้วยคุณค่าของ BIM นั่นเองครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ